ครับวันนี้อาจารย์จะมาให้ชมแก้วสารพัดนึกหรือลูกอมกินทองให้ลูกศิษย์ลูกหาทั้งในประเทศและต่างประเทศดูนะครับว่าเขา กินยังไงครับเริ่มเลยนะครับ พุทโธเมนาโทธัมโมเมนาโทสังโฆเมนาโทสักกาจะพระจะบูชาจะมหาบูชาท่านผู้ดูแลรักษาทัตอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธานุภาพอิสวาสุอิติปิโสภควาเหล็กไหลเจริญมาเจริญยิ่งเจริญดีสิ่งดีๆทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาหาลูกศิษย์ข้าพเจ้าสัมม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 ามาอะอุนะมะปะทานะโมทายะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสักกาจะพระจะบูชาจะมหาบูชาท่านผู้ดูแลรักษาทัตอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธานุภาพอิสวาสุอิติปิโสภควาเหล็กไหลเจริญมาเจริญยิ่งเจริญดีสิ่งดีๆทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาหาลูกศิษย์ข้าพเจ้าสัมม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 ามาอะอุนะมะปะทานะโมพุทธายะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสักกาจะพระจะบูชาจะมหาบูชาท่านผู้ดูแลรักษาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์มิเตธานุภาพอิสวาสุอิติปิโสภวะเหล็กไหลเจริญมาเจริญยิ่งเจริญดีสิ่งดีๆทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาหาข้าพเจ้าสัมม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 ามาอะอุนะมะปะทะนะโมพุทธายะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่นะเดี๋ยวจะโชว์แล้วจะโชว์วิชา เคลื่อนย้ายจักรวาลหรือให้มากินทองอีกฝั่งหนึ่งนะครับโดยใช้จะให้กินเข็มทองไปเลยครับ เอาเข็มไหนก็ได้นะ โอมนมัสสิวายนะมะโอมนมัสสิวายนะมะโอมนมัสสิวายนะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสักกาจาพระจาบูชาจมหาบูชาท่านผู้ดูแลรักษาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์มีเดชานุภาพอิสวาสุอิติปิสุภวาเด็กและเจริญมาเจริญยิ่งเจริญดีสิ่งดีๆทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาหารุสิกบจาสัมมาสัมมาสัมมามาอะอุนะมะพะทะนะโมพุทธายะ ครับทองที่กินไปมันจะ ขาวไปเลยนะครับเพราะธาตุทองถูกเคลื่อนย้ายมาอีกที่หนึ่งแล้วครับมาอยู่ที่ลูกอมแล้วครับจบครับอันนี้ เดี๋ยวบอกอันนี้